D J Bonbon Remix.
Salah tingkah deng ko sayang. Dong bilang ko tuh paling manis, aduh mama eh. Bikin salah tingkah saja ko tuh manis eh. Ko bikin salah tingkah deng ko sayang. Dong bilang ko tuh paling manis, aduh mama eh. Bikin salah tingkah saja ko tuh manis eh. Ko bikin
Hello, K G one!
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมผักทอดกรอบกรอบกันค่ะ
Today, we are going to have a cooking, and the menu that we are going to cook is crispy fried vegetables.
ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมผักทอดกรอบกรอบเดี๋ยวเรามารู้จักวัตถุดิบที่ใช้ในการทำกันก่อนนะคะ
So kids, here are the ingredients that we need for our crispy fried vegetables.
อย่างแรกนะคะถั่วฝักยาวค่ะ
First, we have long string beans.
อย่างที่สองแครอทค่ะ
Second, we have carrots.
อย่างที่สามมะเขือเทศค่ะ
Third, we have tomatoes.
อย่างที่สี่ไข่ไก่ค่ะ
Fourth ingredient, we have eggs.
อย่างที่ห้าแป้งทอดกรอบค่ะ
Next, we have flour.
และอย่างสุดท้ายนะคะน้ำมันค่ะ
And the last ingredient we need is oil.
เมื่อเด็กๆได้รู้จักวัตถุดิบที่ใช้ในการทำกันแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกันค่ะ
And now, we are going to learn what are the materials and utensils that we need for our cooking time.
อย่างแรกนะคะก็คือมีดสำหรับหั่นผักค่ะ
We have knife,
อย่างที่สองอ่างผสมแป้งค่ะ
bowl,
ตะกร้อมือสำหรับผสมแป้งค่ะ
hand whisk,
อย่างต่อไปนะคะคือที่คีบค่ะ
tongs,
อย่างต่อไปคือกระทะค่ะ
frying pan,
และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือเตาค่ะ
and stove.
อันดับแรกนะคะให้เด็กๆนำผักแต่ละชนิดที่เราเตรียมไว้มาล้างให้สะอาดก่อนค่ะ
The first thing that we are going to do is to wash our vegetables.
เมื่อเราล้างผักเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำผักแต่ละชนิดที่เราล้างแล้วมาหั่นค่ะ
After we wash our vegetables, we are going to slice our vegetables.
ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองทุกคนสามารถช่วยเหลือเด็กๆได้ ควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ
You can ask your mommy or your daddy or your parents to help you slicing the vegetables.
เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นกันเลยค่ะ
If you are ready, let's get started.
ส่วนแครอทนะคะ ก่อนที่เราจะไปหั่น เราจะต้องปลอกเปลือกให้หมดก่อนค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการผสมแป้งทอดกรอบค่ะ นี่ค่ะ แป้งทอดกรอบปริมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะครูเกมได้ตวงไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในจานผสมได้เลยค่ะ แป้งทอดกรอบหนึ่งร้อยกรัมต่อไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปในจานผสมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะคนไข่ไก่เล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใส่น้ำลงไปในแป้งเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งเหลวจนเกินไปนะคะ น้ำต้องเป็นน้ำเย็นจัดนะคะเด็กๆ
ทำไมเราไม่ใส่น้ำร้อนคะครูเกม
เพราะมันจะทำให้แป้งสุกนะคะเด็กๆ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เมื่อเราได้แป้งแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการตั้งกระทะค่ะ เมื่อเราเตรียมกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเทน้ำมันลงไปในกระทะค่ะ จากนั้นนะคะเราจะรอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเตรียมทอดผักกันค่ะ ผักชนิดแรกที่เราจะทอดนะคะ คือแครอทค่ะ ใส่แครอทลงไปในแป้งนะคะ คลุกให้แป้งเคลือบตัวแครอทเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำแครอทใส่ลงในกระทะได้เลยค่ะ เมื่อเริ่มสุกนะคะ แป้งนะคะจะกลายเป็นสีเหลืองสวยเลยค่ะ ผักชนิดต่อไปนะคะคือถั่วฝักยาวค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เรานำถั่วฝักยาวลงไปในแป้งนะคะ จากนั้นนะคะให้ตัวแป้งเนี่ยเคลือบถั่วฝักยาวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นมะเขือเทศค่ะ เราหั่นแว่นแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจุ่มมะเขือเทศลงไปในแป้งได้เลยค่ะ ให้แป้งเกาะตัวมะเขือเทศเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทอดได้เลยค่ะ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะ เรานำมาจัดจานให้สวยงามค่ะ
ทานกับซอสมะเขือเทศอร่อยมากเลยค่ะครูเกม
เดี๋ยวครูเกมขออนุญาตถอดเฟซชิลด์เล็กน้อยนะคะ หืม อร่อยมากเลยค่ะ นอกจากผักจะอร่อยแล้วนะคะ ผักยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ แครอทมีประโยชน์อะไรบ้างคะครูสาว
ในแครอทนะคะ มีสารเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตา และยังมีเส้นใยสูงช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยค่ะ อีกทั้งแครอทนะคะ ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง คงทนต่อเชื้อโรคมากขึ้นด้วยค่ะ เอ๊ะ และถั่วฝักยาวล่ะคะครูเกมมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ถั่วฝักยาวนะคะจะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันค่ะ และยังมีฟอสฟอรัสนะคะ ช่วยเผาผลาญไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตค่ะ แถมยังมีวิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ แล้วมะเขือเทศล่ะคะ มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะครูเมย์
มะเขือเทศนะคะ จะช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งสวยงามค่ะ และยังช่วยชะลอความแก่บนใบหน้าด้วยนะคะ โอ้โห นอกจากนั้นยังช่วยให้เราเนี่ยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ เกมความจำดีไหมคะ
ความจำไม่ค่อยดีเลยค่ะ
งั้นต้องกินมะเขือเทศเยอะๆนะคะครูเกม
ได้เลยค่ะ
และอย่างสุดท้ายนะคะ มะเขือเทศจะช่วยป้องกันเลือดของเราเนี่ยให้แข็งตัวง่ายขึ้นด้วยค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะทำกิจกรรมผักทอดกรอบกรอบเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพผลงานของตัวเอง ส่งมาให้คุณครูดูในทีมด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ คุณครูสาว ครูเกม และครูเมย์ลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
Look at that you.